หนุ่มคนหนึ่งโพสต์คลิปประจานลูกค้าบอกว่า ไม่ยอมส่งคืนชุดแต่งงาน
เออ
เออเอาไปแล้วไม่ส่งคืน
อืม
ลูกค้าบอกขอโทษนะส่งมาก็ไม่ตรงปกจะเอาค่าส่งคืนเหรอจ่ายมา
อา
เดี๋ยวส่งให้อ่า
เออ เออ
เรื่องราวเป็นยังไงไปติดตามข่าวนี้กันถือว่าเป็นเรื่องวุ่นๆให้ได้ชมกันอีกแล้วค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเจ้าของร้านขายชุดแต่งงานที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเจ้าตัวโพสต์ทวงชุดแต่งงานเลยจากเจ้าของร้านเวดดิ้งที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะหลังคืนค่าชุดทั้งหมดให้แล้วหลังคู่กรณีบอกว่าชุดไม่ตรงปก ด้านคู่กรณีร้านเวดดิ้งที่เพชรบูรณ์ที่ถูกกล่าวหาบอกว่าถ้าอยากให้คืนชุดอ่ะก็ต้องส่งเงินค่าส่งของมาด้วยสิส่งชุดมาก็ผิดจะให้เสียค่าส่งกลับเองมันถูกต้องเหรอ
อา
นะ เออก็สองคนสองมุมนะ
อืม
นี่เป็นข้อความจากผู้ใช้ Facebook ค่ะเป็นร้านขายชุดแต่งงานรายหนึ่งสมมุติว่าชื่อร้านสมาย ทำไมสมมุติให้ยากจังไม่สมมุติ A สมมุติ B
อืม
นะคะคือร้านนี้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์โพสต์ข้อความประจานคนในคลิปประมาณว่าชายคนในคลิปครับเป็นเจ้าของร้านชุดแต่งงานแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ยอมคืนชุดให้ทั้งที่เขาโอนเงินคืนไปให้หมดแล้วและจะโพสต์ประจานจนกว่าจะส่งชุดคืนมาให้
อืม
ทีมข่าวเลยไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์เลยค่ะไปยังร้านชุดแต่งงานที่ถูกกล่าวหานะคะเจ้าของร้านคือคุณเฟรมอายุสามสิบปี คุณเฟรมเล่าว่าวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ยเขาก็สั่งซื้อชุดชื่อชุดว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ศิวาลัย
อ๋อ
สีแดงนะคะราคา เก้าพันห้าร้อย บาทซึ่งถูกโพสต์ขายใน Facebook โดยคนขายเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่ผ่านไปหลายวันก็ไม่ได้รับชุดสักที ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็นี่ชุดส่งพัสดุมาแล้ว แต่พอเปิดออกดูพบว่าชุดเนี่ยไม่ตรงปกเลยจากชุดศิวาลัยสีแดงกลายเป็นชุดไทยสบายเดี่ยว
อ้าว
ไม่ตรงทั้งสีทั้งปกแถมเป็นชุดมือสองอีก ก็เลยติดต่อกลับไปขอคืนเงินทันที
อืม
ทางนั้นพยายามจะให้ตนส่งชุดคืนก่อนแต่ตนไม่ยอมโดยคุณเฟรมได้เอาชุดที่สั่งมาไม่ตรงปกไปเทียบกับเฮ้ยคนละงานเลย
อืม
อา มันก็ไม่
ใช่
มันก็ไม่เหมือนจริงๆ
กับชุดศิวาลัยสีแดงที่ซื้อมาใหม่ภายหลังนะคะมาเทียบให้ดูเลยว่านี่มันคนละแบบกันจริงๆ
มันไม่ได้เลยอ่ะ
ผมตั้งใจจะส่งให้เขาแต่รอให้เขาโอนตังค่าส่งกลับคืนมา
อันนี้คือยืนยันว่าไม่โกงแน่นอน
อ๋อผมไม่โกงหรอกครับพี่
ยังไงคืนส่งแน่นอน
โอ้ผมไม่โกงหรอกครับถ้าโกงนะผมผมเอาชุดนี้ไว้แต่ตอนแรกแล้วผมไม่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับกันตั้งแต่ตอนแรกก็คือจบแล้ว
แต่ว่าวันนี้ขอแค่ว่าเขา
โอนค่าส่งกลับคืนมาแค่นั้นเองโอนค่าส่งมาให้เราเราก็ส่งให้เนี่ยครับชุดเราไม่ได้อยากได้ชุดนี้แล้วเราจะให้
จะดำเนินการให้เลย
จะให้ผมมาเสียเงินค่าส่งเองทั้งที่ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการส่งของมานะซึ่งมันไม่ใช่ของผมเนี่ย
อืมอืมครับ
นะครับ สีก็ตกสีสีไม่เสมอกัน ทุกอย่างโป๊ะหมดอ่ะเพราะมันไม่ใช่แขนยาวอ่ะ
อืม
ที่หนูสั่งก็คือแขนยาวที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
อืม
แขนยาวแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แขนยาว ใช่แล้วแต่เนี้ยชุดเนี้ยหนูไปซื้อมาจากร้านอื่นนะคะไม่ใช่ร้านไม่ใช่ร้านของแกส่งมาให้
แล้วที่ส่งมามือหนึ่งหรือมือสองนะ
มือสองค่ะ
อ่า วันที่ ยี่สิบเก้า ฝ่ายคนขายที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็โอนเงินมาให้ เก้าพันห้าร้อย บาท แต่ไม่ได้โอนเงินค่าส่งมาให้คุณเฟรมด้วย
อืม
คุณเฟรมก็เลยยังไม่ส่งชุดคืนให้ร้านต้นทาง เขาบอกเขาไม่ได้โกงตามคลิปเลยนะคะ คุณเฟรมยังบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความให้เอาผิดกับเจ้าของร้านขายชุดที่โพสต์ประจานเขา อันนี้ร้านขายชุดกาฬสินธุ์โดนแน่
อืม
นะคะ ในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง อันนี้จะโดนคดีทางแพ่งนะคะ
อ่ะ
แล้วก็โดนฟ้องหลายตังค์อยู่เลยนะคะ
เราต้องดูที่ต้นเหตุอะเนาะคุณส่งชุดไม่ตรงปกอ่ะ
อืม
ใช
อืม
คุณผิดตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
่ เออ แล้วก็คือกลายเป็นว่าคุณทางเพชรบูรณ์จะต้องมารับผิดชอบค่าส่ง
เพชรบูรณ์
อืม
เขาก็ไม่ยอมไง
เนาะ
ค่ะ
จริงๆคุณกาฬสินธุ์คะ
คุณกาฬสินธุ์
คุณน่ะ คุณกาฬสินธุ์คุณ
คุณกาฬสินธุ์
เออ
โอนค่าส่งอ่ะ
โอเค
หลักร้อย เขาก็ไม่โกรธแล้ว
ให้จบจบเออ
ทีนี้คุณไปโพสต์ประจานเขาผิดพรบคอม
อืม
อันนี้ระวังโดนหลักแสนหลักหมื่น
เออคุณลงขอโทษขอโทษเขามาหึเพราะคุณผิดตั้งแต่
อืม
คุณไปคุยกับเขาให้ชัดเจนนะคุณกาฬสินธุ์นะ
แรกอ่ะ เออ คุณกาฬสินธุ์
อืม
เออ
อ่ะก็เหมือนแบบอารมณ์ทั้งคู่แล้วแหละตอนเนี้ย
ไม่แต่ชุดอันนี้เป็นชั้นชั้นเหวี่ยง
อืม
มันไม่ตรงใช่ไหม
ฝั่งเพชรบูรณ์ควรโพสต์ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ฝั่งกาฬสินธุ์โพสต์
กาฬสินธุ์อยู่นิ่งๆค่ะ กาฬสินธุ์ต้อง say sorry แล้วคุณ
เอ
กลายเป็นพลิกล็อกกันไปหมดเนาะ
อ
ใช่
พลิกล็อกกันนะดู
คือบางทีเราคิดว่าไปเลยค่ะไปล่าแม่มดเวลาโพสต์อะไรเนี่ย
อืม
ชาวบ้านในในโลกโซเชียลอ่ะ จะลุมด่าอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่มีการวิเคราะห์อะไร
มันเหมือนใครโพสต์ก่อนชนะอ่ะ
เออ
ใครโพสต์ก่อนชนะ
แม่นึกออกปะโดยที่ยังไม่ได้ฟังอีกฝั่งหนึ่งว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
ใช่ ชาวบ้านก็เฮโลไงไปโดนพรบคอมซาจ่ายเขาแสนสองแสนไป
อืม ค่ะ
อืม
<laughs> อ่ะตามนี้นะคะ
อืม
แฉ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 ข่าวเช้า